เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับโชกุนโชไรดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซิ่งเอ่อรถอ่า Civic ป่าวะ รุ่นอะไรวะเนี่ย ลืมลืมลืมว่ารุ่นอะไรนะ น่าจะตระกูล HondaCivic เหรอ หรือว่าอะไรวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูชื่อคลิปเอาแล้วกันนะครับ ผมลืมนะ เพราะว่าเจอคันนี้ปุ๊บก็เลือกมาเล่นเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาซิ่งสักหน่อย อืมดูฟังจากเสียงก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปซิ่งกับคันนี้กับ Logitech G เก้า สอง สาม นะครับ ก็เป็นจอยพวงมาลัยที่ผมใช้นะครับผม ก็อยากลองรุ่นใหม่นะ สปอนเซอร์เข้าได้เนี่ย ก็เดี๋ยวพามาดู detail ก่อนแล้วกัน นี่นี่ฮะ นี่ detail รถนะครับ detail รถก็แต่งมาแล้วนะครับผม ทะเบียนก็สวยๆนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็ detail โดยรวมประมาณนี้ ก็หล่อๆนะครับ ฟังจากเสียงก่อนก็ได้ อือหือ เหยียบทีไฟแลบ โอ้โห มันจะเกินไปไหม อือหือ โอเค detail ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถบ้างดีกว่านะครับ อ่า นี่คือ body ภายในรถนะฮะ ก็มี ฮะ มีโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับ เออ มีโน้ตบุ๊กมาด้วย แล้วก็ อ่า มีจอนะฮะ ที่สามารถเปิด YouTube ได้ มีไฟขอทงขอทาง เออ ไหนใส่เกียร์ขึ้นไหมเนี่ย อ่า ตรงนี้ขึ้นด้วยนะ ขึ้นหนึ่งสองด้วยนะครับ โอเค ถือว่าสวยเลยนะ สวยเลยนะคันนี้ มาเดี๋ยวขับหล่อๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองไปขับกันเลยดีกว่าครับ คันนี้ก็พวงมาลัยก็ ก็ปกติ เออ ปกติ แต่แรงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็จะมาวิ่งเหมือนเดิมนะ วิ่งทางด่วนกรุงเทพนะครับ อืม นี่เรามาเล่นทางด่วนกรุงเทพนะ เดี๋ยวไปวนกัน เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดบอทนะครับ ยังไม่ได้เปิดบอท โอ้โห คือไฟแลบอะทุกคน อ่า มุมมองภายในบ้าง นี่ มุมมองภายในคันนี้สวยนะเนี่ย เออ สุดยอด สุดยอด นี่มุมมองหน้ารถนะฮะ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมไปวนก่อนรอบหนึ่ง แต่ถือว่ารถคันนี้สวยนะ สวยเลย เนี่ย Civic ไม่รู้ว่า Civic ตัวไหนนะ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้รุ่นรถ เฮ้ย เบรก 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 เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ เฮ้ย โอ้ย เบรกไม่ค่อยอยู่ เบรกไม่ค่อยอยู่ อ่า โอ้โห โอ้โห อาจจะขับไม่ค่อยเซียนนะครับทุกคน ยัง ยัง ยังไม่ค่อยเซียน ปกติขับแต่กระบะซิ่งไง แต่วันนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้าง เป็นรถเก๋งซิ่งนะครับ เดี๋ยว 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 อะไรวะนะข้างบนนู้นน่ะ หลุดมาอยู่คนเดียว รถลอยฟ้า ไอ้บ้าเอ๋ย เออ แปลกดี โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจาก top speed คันนี้ก่อนแล้วกันว่า top speed คันนี้มันวิ่งเท่าไหร่นะ เออ เดี๋ยวลอง top speed ก่อนว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ขอแค่แบบคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งให้กันด้วย <laughs> ลิ้นพัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่งติดตาม แล้วก็กดเปิดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เออ จะได้มีกำลังใจในการแบบทำงานทำการหน่อยนะ เออ เดี๋ยวเรามาลอง top speed กันดีกว่า นี่ดูครับ มุมมุมกล้องสวยๆแล้วหล่อไง รถหล่อจัดเลยนะบอกให้ มาเดี๋ยวเรามาลอง top speed กันดีกว่าครับทุกคนมา ผมอาจจะขับไม่ค่อยเซียนนะ ไปแล้วเกียร์สาม เกียร์สี่ พวงมาลัยยังไม่ค่อยสั่น สั่นละสั่นละ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเกียร์ผิดเกียร์ห้า เออ ยังยังไม่ค่อยเซียน ยังเขินเขินอยู่ ยังเขินเขินอยู่ ปกติจะไลฟ์แต่ stream ใน TikTok นะครับ เราพอมาทำคลิปเลยอาจจะแบบ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เออ ยังไม่ค่อยชินนะ มีทางโค้ง แต่รถถือว่านิ่งนะ จะบอกให้ ถือว่านิ่งเลย ถือว่านิ่งเลย บางคันนี่คือแบบปล่อยพวงมาลัยปุ๊บแม่งส่ายเป็นเจ้าเข้าเลย อ่า วิ่งสองร้อยแปดสิบกว่านะครับ แปดสิบกว่า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ อ่า นี่น่าจะตันแล้วล่ะ ใช่ไหม ร้อยแปดหก อ่า ร้อยแปดเจ็ด ร้อยแปดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อยเก้าสิบแล้วเฮ้ย ก็ทางยาวก็น่าจะสามร้อยอยู่มั้งเนี่ย ทางยาวนี่น่าจะสามร้อย สามร้อยป่ะ สามร้อยป่ะ ไม่ถึงไม่ถึง เออ น่าจะตันแค่นี้แล้วนะครับ เออ น่าจะตันแค่นี้ น่าจะตันแค่นี้ โอเค มุมมองในรถก็ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ก็วิ่งมาถึงสถานีกลางบางซื่อพอดีเลยนะ เนี่ย ไหนวะ นี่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  เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแมปของไทยเรานะ สถานีกลางบางซื่อ สวยงาม สวยงาม ถือว่าคันนี้ขับดีเลย เดี๋ยวผมลองเอาไปบุด <laughs> มุด เออ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปลองมุดบ้างนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวต้องเริ่มจากการเปิดบอทก่อน ขอเวลานอกนะครับ ขอเวลานอก มาต่อตอนนี้ผมเปิดบอทแล้วนะครับ ก็จะมีบอทวิ่งในแมปมากขึ้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดไว้แค่คันเดียว ก็คือมันจะได้ไม่เกะกะตอนที่เราทำ top speed เดี๋ยวอันนี้ต้องขออนุญาตย้อนศรนะครับ ตำรวจไม่จับใช่ไหม ขอในกรณีพิเศษ มันไม่มีแต่ก็อยากย้อน ไม่ใช่หรอกไปทางนู้นรถมันลอยนะฮะ คนแซวเยอะ เออ รถมันลอยแล้วคนมาแซวเยอะนะ มาเดี๋ยวเรามามุดกันดีกว่า ลองขับมุมมุมมอง อ่า บุคคลที่หนึ่งบ้าง ใช่ป่ะเรียกว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งวะ มุมมองคนขับแล้วกันนะ เออ มุมมองคนขับนะ เพื่อความสมจริงนะ แต่บอกก่อนว่าผมขับอย่างนี้แม่งเหมือนคนสายตาเอียงอะ ไอ้เหี้ยแม่งกะด้านข้างด้านซ้ายขวาไม่ค่อยถูก มาครับ เดี๋ยวพามุดพามุด อันนี้พามุดเลยนะ เฮ้ เดี๋ยวหา นี่ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะทุกคน เพราะว่าจะอาจจะต้องเพ่งนิดนึง เออชนเข้าให้ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ขอแก้มือ อ๋อ มี มีนี่ด้วยนะ ตอนถอยหลังแบบว่ามีกล้องข้างหลังด้วยนะ ผมเพิ่งเห็น เออ ตรงจอนะ มีมองแบบมองข้างหลังด้วยไปจอดลงจอดรถถอยหลังอะไรเงี้ย มา มุดสักหน่อย ย้อนสอนด้วยเป็นไง เฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่รู้ แต่ที่รู้กูย้อนสอน โอเค มาเดี๋ยวเราเล่นมุมมองไอ้นี่ดีกว่า ฝากระโปรงรถ ฝากระโปรงรถนะ อันนี้มุมมองฝากระโปรงรถ เอาจริงๆมุดผมจะถนัดแบบนี้มากกว่านะ ไม่รู้ทำไม อาจจะเพราะว่า <laughs> มันมองง่ายกว่ามั้ง คันนี้แรงอยู่นะ ไม่รู้ว่าแบบผมมันเรียกว่ามุดหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ยทำไมรถมันติดจังวะ กูชนไปด้วย อ๋อรถมันจอด รถมันจอด จอดทำไมวะน่ะ แต่เสียงคันนี้เร้าใจมาก นะ เอาจริงเกียร์เดียวมุดได้ยาวๆเลยเนี่ยคันนี้ แล้วก็รถนิ่งด้วยนะ ถ้าเป็นกระบะซิ่งบางทีมันท้ายมันสะบัด ท้ายมันปัดใช่ป่ะแบบแม่ง มุดยากอะ่ะ อย่างคันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคอยู่เบรกเบิกดี พวงมาลัยก็คุมง่าย เพราะว่าเกม AssettoCorsa เนี่ยรถบางคันมันก็คุมยากนะเว้ยทุกคนผมจะบอกให้ ไม่รู้นะความความรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่าบางคันก็คุมยาก ไม่พ้นไม่พ้น แต่ไม่เป็นไรแป๊บนึงนะคอพีผมไหลนะ เออ ขับไปขับมาแล้วมันชอบไหล ไม่แน่รถมันอาจจะเยอะไปนะ มุดยาก มุดยาก อย่าให้เมม อย่าให้เมม <laughs> มาแล้ว เฮ้ยได้อยู่นะรอบนี้ได้อยู่นะพอได้เซียนอยู่นะ คะแนนเต็มสิบทุกคนให้ผมเท่าไหร่ฮะคะแนนมุด <laughs> อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ยล้อพังเลย อุ้ย อันนี้ชนแรงอันนี้ชนแรง อันนี้ถอยหลังถอยหลังหน่อยอันนี้ก็เล่นเป็นแมปกรุงเทพนะดู ทุกคนว่าเหมือนไหมผมผมไม่รู้นะแต่พี่ๆในไลฟ์เขาก็บอกว่าเหมือนเออแล้วก็จะบอกว่าถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากจะมาดูผมเล่นแบบ real time นะแบบว่าเฮ้ยมาดูแบบไลฟ์สดอะ live stream สดๆเลยเล่นสดๆเลยสามารถไปดูได้ใน TikTok นะครับช่องโชกุนโชไรดีนะครับชื่อเดียวกันเลย คือมีทุกแพลตฟอร์มอะไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า TikTok หรือว่า YouTube นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยไปตามด้วยนะครับแล้วก็เจอคลิปผมหรืออะไรอย่างนี้ก็แวะกดจงกดใจกดเข้าจอเข้าใจกดติดตามให้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจในการ live stream นะครับหรือว่าในลงในไลฟ์ก็สามารถเข้ามา donate ได้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยว YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าจะให้สมัครสมาชิกแล้วทำอะไรได้บ้างดีเออเดี๋ยวว่าจะเพิ่มลูกเล่นนี้เข้ามาหน่อยนะ มาอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้แต่ถ้ามุดแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดว่ะ เนี่ยแค่นี้ก็เฉียดละ ไปฮะซิกแซกหน่อยว่ะซิกแซกหน่อยหาช่องเข้าก่อนขับทางตรงธรรมดามันมันง่ายไป เฮ้ยรถรถรถมันโผล่จากไหนแล้วน่ะ ครับ
ไปแล้วเหรอลูก
อัดคลิป
ขอโทษขอโทษ
มาครับเมื่อกี้นี้แม่มานะฮะ <laughs> จะตัดออกดีไหมเนี่ยไป เอาเกียร์สองนี่หว่าว่าแล้วทำไมท้ายสะบัด ท้ายสะบัดโอ้ยท้ายสะบัดอะไรของกูเนี่ย อยากมาดูแบบเรียวก็มาดูได้นะฮะไอ้สัง อะไรของมึงวะมึงขับอะไรของมึงวะ ไม่รู้ไม่ถูกใจโอ้ย ไม่รู้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ว่ะ ไปครับ ก็ดูเพลินๆก็ได้อยู่นะตอนเล่นในไลน์นี่ผมยังจะหลับเลยนะบางทีอะ พอมุดเพลินๆหรืออะไรเงี้ย คนดูดูก็จะหลับเหมือนกันตอนในไลฟ์ เออเสียงรถดังไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> กูเบรกไม่อยู่อ่ะ แต่บางคันนี่มุดง่ายมากนะทุกคน ผมจะบอกให้ บางคันนี่แบบเล่นมุดง่ายมาก แต่โดยรวมคันนี้ก็ไม่แย่ เออ คันนี้ก็ไม่แย่ เป็นไง โอ้โอ้ อันนี้ขอขออนุญาตขับหล่อๆไปแล้วกัน ขับยาก โอ้โห มุมมองแบบใหม่แบบสับ เบรกไม่อยู่อ่ะ เราขับไวไปเหรอวะ อันนี้ผมขับไวไปเหรอ ผมอาจจะขับงึกงึกงักงักมันเป็นลึกๆลักๆหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปก่อน เอาสักมุมประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวปิดบอทก่อนนะครับทุกคนนะ นี่ และนี่คือรถที่เราขับในวันนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมากแล้วก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าผมก็พูดไม่ไม่เหมือนในไลฟ์นะ แบบมันยังชินกันในไลฟ์ด้วยนะบางทีอาจจะรู้สึกคำพูดมันอาจจะดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนละกัน ก็พี่ๆน้องๆเนี่ยอยากดูคันไหนต่อไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าอยากดูรุ่นอะไรกระบะซิ่งหรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ จะได้จัดให้เรามันวัยรุ่นเราคุยกันได้ นี่ เอาเป็นว่าไว้เจอกันครับผม